นี่คือตัวตนของคุณคำรณแล้ว
ติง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  เออเออเออบ้าแดดไปกับทานตะวันนะครับ ไปที่นู่นไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนเหตุผลที่ต้องครอบครูอยู่ที่นี่แล้วนะ <laughs> จะบอกให้วัดจุกเฌอเมืองฉะเชิงเทรา
วันนี้วัดอื่นไม่ไปเราจะไปวัด
จุกเฌอ
หยุดพนมมือยึดถือพระธรรมมันเบียดเบียนกันสวรรค์ไม่คอยท่าหลับตา
วัดจุกเฌออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ในวันครอบครูประจำปีนี้ของวัดจุกเฌออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรายังคงเนืองแน่นไปด้วยลูกศิษย์ลูกหาที่หลั่งไหลมาอสมงานเข้า
อะไรอะไรก็
หลวงพ่อช้างเฉลยทำไมต้องครอบครู ครูสำคัญอย่างไร
ครุแปลว่าผู้รับภาระหนักหรือภาระใหญ่เป็นโมเป็นแม่พิมพ์ถ้าครูบล็อกแตกที่กรากขึ้นพิมพ์ออกมาก็คงจะไม่สวยดังนั้นคำว่าครูเป็นผู้รับภาระไม่ว่าจะด้านวิชาการศีลธรรมคุณธรรม
แม้คนชั่วก็ยังต้องมีครู
แม้แต่โจรก็มีครูครูตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิถ้าสัมมาทิฏฐิก็จะสอนลูกศิษย์ในเจริญรุ่งเรืองไปได้ด้วยความงดงามแห่งจิตวิญญาณแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ลงหุบลงเหวพาไปเกิดแต่ความเดือดร้อนเหมือนสอนให้คนเป็นโจร
ครอบครู
ครอบครูเนี่ยให้มีหัวนะให้รู้จักคิดให้หายโง่ให้มีสติปัญญาทำไมต้องเอาเศียรฤาษีมาครอบล่ะคือท่านบำเพ็ญด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเพราะนั้นลูกศิษย์เราทุกคนก็ต้องมีความเข้มแข็งอดทนเด็ดเดี่ยว
ครูคือพลังของแผ่นดิน ครูภูมิปัญญาแผ่นดินไทย
มันเป็นรากเหง้ามีหลายแขนงมีหลายสาขามีหลายคณะมวยกระบี่กระบองยาสมุนไพรคนเราเนี่ยถ้าไม่มีครูทางเนี้ยวิชาการจะเจริญขึ้นได้ยังไงการศึกษาจะมีได้ยังไงประเทศชาติจะพัฒนาได้ยังไงเมื่อคนไม่พัฒนาการศึกษาจึงช่วยพัฒนาคนตั้งแต่เกิดจนตาย
โปเช
โดนใจ
โปเชโปเช
โดนใจโดนใจ สรุปตุ๊บตับครับว่าครูคือผู้สร้างครูคือบล็อกที่จะปั้นคนขึ้นมาเพื่อสร้างชาติต่อไป
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่
ขอให้ใหญ่ขอให้ยาว
ชีวิตให้ยิ่งใหญ่และยืนยาวใช่ไหมครับ
ใช่
เกิดเป็นคนต้องมีธรรมะน่าจะน่าจะน่าจะบอกให้ ธรรมะมีชีวิตสดใส โลภกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันที อ้าว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชี้ว่าเกิดเป็นคนต้องมีครูและไม่ลืมบุญคุณคนไม่ลืมบุญคุณครูวัดจุกกระเฌอเมืองฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้
โลภกดลงลดลงไป
เดินต่อไปไปนู่นไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
เอ๊ะคนที่ไหนนะ
ขอนแก่น หลายคนต้องเลิกปลูกพริกเพราะพริกเป็นโรคเชื้อรา มีโรคและแมลงมารุมเร้าหลายอย่างและอีกหลายคนต้องใช้สารเคมีกับพริกมากมายแต่รายนี้เจ้าของตลาดศรีเมืองทองขอนแก่นเขาบอกว่าการปลูกพริกไม่ให้เป็นโรคเชื้อราวิธีง่ายๆคือพริกกินธาตุอาหารมากกว่าสิบชนิดแต่เกษตรกรให้พริกกินปุ๋ยแค่ เอ็น พี เค คือธาตุอาหารหลักเท่านั้น
พืชต้องการธาตุอาหาร สิบหก ชนิด ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม คาร์บอน แคลเซียม ซัลเฟอร์ เหล็ก แมงกานีส ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม กินฮอดสังกะสีนะครับต้นไม้เนี่ย
ดังนั้นจึงต้องเพิ่มธาตุอาหารรองให้ครบสิบกว่าชนิดแล้วต้นพริกจะแข็งแรงไม่มีโรคและแมลงมารบกวน
พี่น้องเราเนี่ยจะให้แต่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม คือ เอ็น พี เค สิบห้า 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 สิบหก แปด แปด เก่งหลายแม่นบ่ครับอันนี้
สำคัญสุดคือดินที่ปลูกถ้าเต็มไปด้วยสารเคมีที่ใส่ไว้เดิมพริกก็แย่ฉะนั้นจะต้องวัดค่า พี เอช เติมอินทรีย์วัตถุให้ดินเป็นธรรมชาติแบบเดิมๆมากที่สุด
คือเหมือนคนถ้ากินอาหารครบห้าหมู่ไม่เจ็บไม่ป่วย พืชถ้ากินอาหารครบ สิบหก ชนิด พืชจะมีภูมิต้านทานด้วยตัวเอง
สรุปว่าคนขอนแก่น
สู้ชีวิต
วันนี้สนุกจริงนะที่พี่ได้มาขอนแก่นโอ้โอ้เมืองแมนแดนสูงค่าของคนอีสานแก่นคือสาระ อะอะแก่นมีตำนานแก่นคือแก่นสารลูกลูกหลานหลานจงจือจดจำมาเมา
แอะอ้าวถ้าเรารู้ใจพืชรู้ใจพริกจึงไม่ต้องมาขยุกขยิกให้เสียเวลาและขาดทุนเด้อ <laughs> สีบอกให้สีเมืองทองขอนแก่น
แก่นคือแก่นสารลูกลูกหลานหลานจง
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราคำรณนะ <laughs> จะบอกให้